สบายด
สวัสดีคีรับ
พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคนมาเจอกับสาวมินตาลูกติดจ้า
ครับพ่อใหญ่สำริดครับ หลังจากภารกิจในงานประจำเสร็จคำแรงมากแล้วครับ
แมน แบรนด์
เฮาก็จะ ไปตาม
เกลือกบเกลือปลา
ปฏิบัติภารกิจตามเคยสากล
ชีวิตติดหอยติดกบติดปลา
<laughs>
นะ
ก็มีเท่านี้แหละครับเหตุงานแหละครับ ออกมา
เอ้ยเบิ่งไข่หอยบ่ได้เก็บบ่ได้เลยติข่อยว่า
ยังเอา
มันเปื่อยหมดแล้วเด้
มันจะเปื่อยบ่เปื่อยดอก
บ่
ธรรมชาติมันก็บ่มีหอมดอก
<coughs>
<laughs>
แฮ่ๆ
หอยหลายหลายนะครับพี่น้องเบิ่งไข่หอยมือเนี่ย
หอยหลายๆโอ้ยหญ้านี่ก็ได้เนาะขึ้นได้ขึ้นว่าเนาะ เนาะ
เอา ใบบักฮุงมาให้มันกินพร้อม
ใบมะฮุ่งสีเหลืองหอยก็กินติ
เอาอันนี้ดูเอาเบิ่งเอามาเบิ่งดู
อันนี้บ่ หมดเลยดิ
เบิ่งล่ะเอามาอย่างมื้อเช้านี่ครับพี่น้องเบิ่ง
<laughs> หมดแล้ว
เอาบักหอย มันกินคัก
บักหอยเหรอ
อีหอยแต่นะ
อีหอย เอิ้นบักหอยดิ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้เกลือหยัง
อันนี้เกลือปลาหางนกยุงนี่
โอ้โลมันแล้ว โลมันแล้วดิ
ให้มันบ่หลายดอกนกหางนกยุงบ่หลาย
เฮ้ย หมดเลยดิ
เอา มือแรงซื้อไหม ปลา
ให้อาหารปลา
รัสเซีย โอ้โห มันกินเด้อ เอ้ารู้สึกว่า
กินดีเนาะ
แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นอยู่เนาะ
เฮ้ยสองมือมือนึง <laughs> สองมือใหญ่
<laughs>
<laughs>
แต่มันกินเหือดีอีหลี
เบิ่งตัวนี้เบิ่ง
เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง
ลองเบิ่งตัวนี้เนาะ
บ่เอาไปเบิ่งไก่ดอก
มันตื่น
สวด
ปลาบ่อนี่มันตื่น
โอ้สวดอยู่นะครับผม
เนี่ย
ก็สิใหญ่อยู่เด้
ไงเราก็เลือกกินไปเรื่อยๆเนาะ
ใหญ่อยู่ดอก
แม่น
เฮาใจฮ้อนซื่อๆ
แม่นเราก็เลือกกินตัวใดใหญ่เราก็จับมากินเนาะ
แต่มันก็บ่ใหญ่ตามคือจังที่เขาเจ้าลง YouTube เนาะว่าเดือนครึ่ง2เดือนจับขายได้ว่าซั่น
แม่น แม่น
อันนี้บ่แม่นละ
อันนั้นเขาเลี้ยงอยู่สระน้ำมันใหญ่เร็ว
มัน เนาะมันมี
แม่น
พื้นที่ที่จะเลี้ยง
เราบ่มีสระเด้
อ้าวปลาดุกก็เหลือกินอีกวันหนึ่งอยู่
หมดแล้วมื้อแลงก็ได้ซื้อแล้วล่ะ
มื้อแลงซื้ออันถุงนึง ครับ
พอแล้วเนาะ
ให้
พอแล้วแหละ
คันกลับขึ้นมาคันมันบ่เบิดเฮาค่อยคันมันเบิดเฮาให้มันอีก
หมดแล้ว
ก็ตั้งไว้หั่น
<coughs> ไป
ตั้ง อ่ะไปหางนกยุง
หางนกยูงเกลือนี่บ่ หอยบ่ได้กินแล้วติ
<coughs> บ่ให้หอย
หอยจะบ่ให้กิน
บ่ให้เลย
มันน่าเหม็น
มันเหม็น
ว่ะ
หอยให้มันกิน แค่นั้นพอละ
น้ำเขียวหมดแล้ว
หอยให้มันกินใบไม้
เบิ่งต้นหมักฮุ่งน่ะตายหมดแล้วทุกคนพ่อใหญ่
ตายแล้วครับพี่น้องหมากใหญ่ๆเหลืองแล้วใบเหลืองแล้ว
แม่นพ่อใหญ่ปลูกเป็นแถวมาฮอดพี่
ปลูกเป็นแถวพุ่นต้นนั้นก็เหลืองเลย
บ่ได้กินจากต้นเลย ชีวิตปลูกมะฮุงบ่ได้กิน
ชีวิตปลูกบักหุ่งบ่ได้กิน
ต้องซื้อเอาเนาะ
ชีวิตปลูกบักหุ่งตายน้ำ
ป้าโถกบ อุ้ยมันโดดเบิ่งแม่ น้ำเป็นน้ำนมเลย
น้ำเป็นน้ำนม
<laughs> แม่น
โอ้โห
<laughs> น้ำนมเด้
เปลี่ยนน้ำมื้อเช้านี่
แม่นน้ำนมเลยเด้
เพราะว่าเอา
น้ำนม
ไอ้ผักอีโจกมาไว้ทั้งข้างแล้วบ่แซ่แล้วมันหักมันเน่า
<coughs> ผักบุ้งก็มี
ผักบุ้งแล้วก็อยู่แถวนั้นก็ปลูกอัน
อ่ะมันคือบ่กินเนาะกบกินละแม่
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาหว่านมันอีก หว่านไปอีก
ปุ่น
เอาอีกหลายๆกว่านั้นเลยอีก
มันกินมันกระโดดถึก ถึกเนาะ โดดเอาเด้เนาะ
มันโดดกินอยู่ใกล้ๆมันกระโดด
แม่น
แล้วก็ฮ้องโอบโอบบัดนี้
แม่นเพราะว่ามันโดดมันก็คักเด้มันโดดคึบจังซี่นะ
<laughs> จะเฮ็ดแม่งกันนะมันโดดจังได๋ก็ได้
โดด
โอ้ย เพิ่นฮ้องเอฟเอฟเอฟล่ะ
<laughs> แม่นบ่ โอ้ยมักทั่วของเฮามันเป็นอันนั้นเด้เฒ่า
หือเป็นเพี้ยบ่
มันแมงมันขึ้นก็ จะเบิ่งแม่ นี่
เอ๊ะ
นี่แมงเป็นนี่มันกำลังขึ้นอันนี้เนี่ย โอ้ยเขาจะลูบมันตายไปก่อน
อ๋อ เดี๋ยวไอ้
เอายามาฉีดมัน
ยามาฉีดอีก
แม่น
ยามาฉีดให้งามดีดี
แม่น
มาบ่พี่
มันขึ้นเด้มันกำลังขึ้นขนาดฝนตกส่ำนี้มันก็ยังขึ้นเนาะแมงก็ได้โอ้ย เนาะ ปลูกหยังก็บ่พอแมงกินหมด ปลูกอิหยังก็บ่พอแมงกินหมด
กบกำลังจะออกมากินเบิ่งกบน้อยครับจอบเป็นกบน้อยตัวเป็นจังได น้อยก็บ่แม่นน้อยแหล้วครับบาดนี้มันใหญ่สิส่ำกันแล้ว เอาหลังคามันออกครับ มัน ครึ้มโพดอะ
อู้เป็นตาสะออนใกล้จะได้กินหอยแล้วเนาะทุกคนเอ้ยโอ้ยคัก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 
หน่วยใหญ่ปานใดแล้ว <laughs> หอยน้อยเด้ครับหอยนั่นเฮาเพาะเองเด้น่ะ
คักหลาย กินหอย พ่อใหญ่กินหอยซะ
เบิ่งอันหอยอันตัวละบาท ไข่เต็มเลย
กินหอยสาวลาว
อันนี้ผักแม่เฒ่า
ไม่เท่า
นี่ผักแม่เฒ่า
งามเลยเนาะ
พุ่นเสียงกบ
งามดิ อันนี้ถ้ามันแพ้นี่มันกำลังแพ้เนาะนี่
แม่นก็เฮาก็เด็ดไป
มันกำลังแตก
ปัก
แม่น บ่แม่นผัดเฮามาแกงใส่ไก่
เอาไปปักแหม เอาไปปักเอาไปยายออก
เอาไปปัด โอ้เสียงกบฮ้องโอ๊ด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 ฮ้องหาผู้ใดเนาะนี่
ผู้กบตัวผู้ก็ฮ้องหากบตัวแม่กบตัวแม่ก็ฮ้องหากบตัวผู้
อันนี้คือบ่เห็นกบไปไสหมดแล้ว
มันอยู่นี่ละเพิ่น
เอ้ยเจ้าบ่มุ่งติบ่แม่น
บ่ มันคาบบ่ล้มดอกปากนกมันน้อยกว่าอันกบ
ซะมันมาเฮ็ดหยัง
มันสิมาเก็บกินอาหารติ
บ่
เศษอาหาร เห็นบ่ มันก็สิเริ่มออกมาพุ่น พุ่น
กระโดดกระโดดกระโดดทำแม่
นั่นเห็นว่าออกมาละ
กำลังออกมา เฮาบ่ใส่ผักอีจูกมันจะอันนั้นดีกว่า
บ่ใส่ดอกบ่ใส่แล้วมันนั่นให้เพราะว่า อยู่ทั้งข้างคือจังปลูกผักบุ้งไว้
แม่น
คนก็สิได้กินนี่เห็นบ่น่ะ
คนก็ได้กิน
คนก็สิได้กินผักคันจองก็สิได้กินกับตำบักหุ่ง
แม่น
นั่นเห็นบ่มันพากันออกมาจากที่กำบัง
ออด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 ชีวิต
ใหญ่เร็วกบบ่อนี่ใหญ่เร็วมากเลย
ชีวิตติดกบติดหอยเน่นกน่ะเห็นบ่
โอ้ นกตัวบักใหญ่แล้วครับพี่น้อง
โอ้ เบิ่งผักตำนินก็งาม
พุ่นตัวหนึ่ง โอ้มันมาเป็นคู่
ผักตำนิน ผักตำนิน โอ้ข้อยว่าอัน ต้นดอกคูณดอกนี้นะเราตัดถิ้มได้บ่ข้อยว่า
อ๋ออันต้นแค่
ต้นแคเนี่ย
เดี๋ยวค่อยสิตัดลง
เนาะ ตัดลงบ่
ตัดงาครึ่งนี่ตัดออก
มันรก
จะเอายอดนั่นไปอัน หนึ่งใส่กบนี่ละ
แม่น
สีเฮ็ดกบหนึ่ง
หนึ่ง เอ้ยหมกกบบ่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเป็นโตหั่นบ่
หนึ่งเป็นโตเอียบไว้แล้วก็มาหนึ่ง
โอ้
กินเบิดบ่
หมดแล้ว
ให้มันอีกกำสองกำ หวานมาทางนี้ มันมักกินอยู่นี่เออมองนี่ล่ะ
มันกินหากอันผักอีโจกก่อ
ไป กินเบิด
แม่น คือเจ้าของ
กบมีแต่ตัวใหญ่เบิ่งตัวนั้นดูใหญ่ใหญ่
ก็คือเจ้าของหั้นแหละอิหยังก็กินหมดน่ะ
โอ้แต่มันกินหักผักอีจก
แน่
โอ้ยมันก็ได้เนาะ
มันกินมื้อเช้าข้อยคั่วก็ยังเห็นมันเห็นกินอยู่
กบหลายเลยครับพี่น้อง
มันกินท่ออิหยังหั้นแหละท่อเขียวๆน่ะ
ก้านมันน่ะนะ
คือว่าท่อสายยางนี่นะ
โอ้
มันเป็นท่อน้อยๆ
มันก็ เอามาเบิ่งกบ
เฮ้ยเบิ่งแม่เฒ่ามันมีกบน้อยเด้มันออกมานี่บ่แม่นมันไข่กบน้อยมาออกแล้วบ่
ปาดออกมาเต็มเลย
กบน้อยมาแล่นดึกดักดึกดักอยู่แถวนี้เด้
ซุ่มน่ะเขียดมันอันที่มันห้องอ่าน
เครียดบ่ เอาอันนี้คือว่ามีหอยสองตัวอยู่นี่
มันออกจากบ่อก็ได้จับมันไปไว้หั่น
เออมันก็บ่มีหยังกินตัว
จับมันมาไว้น้ำมูลเนี่ย
เฮ้ยเจ้านี่เนาะ หญ้าเริ่มรกแล้วเนาะ
นี่ครับ หอยตัวนี้
อ้ายโอ้ย
เปลี่ยนน้ำมือเสานี่
เบิ่งหอย หอยเชอรี่สีทอง เห็นไหม
ตัวนี้เบิง
กำลังเห็นหอยเลยเดี๋ยวนี้ ใหญ่ละ
ตัวบักใหญ่ครับเริ่มใหญ่คักละ
แม่นเริ่มใหญ่
เห็นไหมพี่น้อง นี่
แม่น
เบิ่งหอยเฮาตัวใหญ่เลยเด้
หอยเห่าบ่
หอยเฮาหอยมินตา แต่หอยมินตาตัวใหญ่กว่านี้
เว้ย
<laughs>
เบิ่งมักถั่ว
หมดตัวเป็นกำลังจะขึ้นข้าง
เฮ้มักถั่วขึ้นแล้วเด้ แม่นกำลังจะขึ้น
แต่ว่าห่มสิมาตัด ใบกล้วยใบนี้ออก
มันกำลังขึ้น
พูนต้นกล้วยกำลัง
ข้อยจะให้มันขึ้น ขึ้นนี่แล้วเข้านี่พูนให้มัน
เอามาเสียบอีก เอามาเสียบนี่อีก
เดี๋ยว มันบ่มีไม้เดี๋ยวค่อยซอก
ว้าย
หรือเอาตัวนี้มาใส่เนาะ
ไม้อยู่พู้นน่ะกองอยู่คึมๆอยู่หั่นน่ะ
เอาตัวนี้มาใส่ก็ได้
ได้
เอาจับจับจับ ข่อยสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาเลยติ
เอา ยุงกัดมื้อนี้เอา
ยุงกัดก็บ่ฮู้เมียติ
เอ้ย พอ
อันนั้นมันบ่ได้เด้ ข่อยเอาลวดเกี่ยวมันเป็นข้างเบิดแล้วนะ
บ่
มีแต่ไปเอาไม้พุ่นนี่อยู่หน้าคอกไก่พุ่น
ไปเอาอยู่ไสซั่นน่ะ
อันเอาบ่ได้จักอัน เอาบ่ได้
เอาบ่ได้บ่
เอาบ่ได้ ไปเฮ็ดเป็นข้างเบิดแล้วนั่นน่ะ
เจ้านี่เนาะ มันยากอยู่แล้ว
ต้นกล้วยนะครับ
มันบ่ได้แล้ว
งาม
เอ้ย
โอเค
ไป
มื้อนี้ เรียบร้อยเด้ ภารกิจยามมื้อแลง ชีวิตติดหอย เอาชีวิตติดหอย พ่อใหญ่สำริดกับมินตา
ชีวิตติดหอยแล้วก็ชีวิตติดกบปนเอาก้างออกว่าซั่นเด้
<laughs> เอา
แม่น เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะ
แม่น
ขอฝากติดตามต่อไปคลิปหน้าเนาะ
แม่น
เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อ ชีวิตคู่รักต่างวัย ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สบายดี